ก็ สวัสดีครับแม่แม่ เอฟ ซี ครับ ว่าตอนเย็นๆวันนี้ก็พาน้องออกมานะครับออกมาอีกเหมือนเดิมเนาะแม่แม่ ว่าคุณตาคนเดียวนะครับผมก็ได้ถ่ายให้น้องให้แม่แม่ชมนะครับ คุณตาก็พาน้องออกมายืดเส้นยืดสายนะครับผมเช้าเย็นนะครับผม ก็เช้าก็เย็นเนาะคุณตาจะไม่ได้มีกิจกรรมอะไรเยอะแยะเนาะเพราะว่า คุณยายไม่อยู่เนาะถ้าคุณยายอยู่ก็มีคุณยาย ช่วยถือกล้องให้คุณตาก็จะถ่ายพาไปทำกิจกรรมนั่นกิจกรรมนี่หน่อยเนาะ หรือว่าไปเที่ยวบ้านพี่บัวบ้างเนาะ แต่พอดีคุณยายไม่อยู่ไม่สบายเนาะยังไม่หายดีนะครับ ก็เลยมีแต่คุณตานะครับคนเดียวได้พาน้องออกมาเล่นนะครับก็จะมากินไม้ไผ่นะครับกินไม้ไผ่กินอะไรมาเลี้ยงธรรมชาตินะครับผม มาปล่อยเลี้ยงธรรมชาติครับ ก็ให้น้องเล่น บ้างอะไร เดินเล่น นะครับผมเดินเล่นเดินอะไรเนาะ ดูด่างก็มาด้วยนะครับผม ไปไหนด่างก็ต้องไปด้วยนะครับผมไปไหนด่างก็ต้องไปด้วยเนาะ มีด่างเป็นเพื่อนนะถุงเงินนี่ มีด่างมาคอยเป็นเพื่อน ตาก็มาปล่อยน้องนะครับผมปล่อยเดินเล่นนะครับผม มามามา มาทางนี้ดีกว่ามาหญ้าเยอะๆมา เป็นหญ้าอยู่นี่มามาลามา มาลงมา อืมด่างก็มานะครับผมด่างก็มาเฝ้า อืมเจ้าด่าง <laughs> เจ้าด่างก็มาเฝ้าเนาะ ไปไหนก็มาด้วยด่าง ด่างนี้ก็ไปไหนก็จะมาด้วย นะครับเจ้าด่างไปไหนมาด้วยนี่ หลังอานสวยด้วยนะครับ เป็นสาวด่าง <laughs> สาวด่าง เจ้าด่างนั่นก็น้องถุงเงินนะครับคุณตาก็มาปล่อยแล้วก็เล่นนะครับผม เล่นธรรมชาติเนาะ ด่างก็เที่ยวเซาะ ก็เซาะแต่คุณตานะไม่ไปไหนเลยจะมาเฝ้าแต่คุณตาเนี่ย ด่าง เฝ้าแต่คุณตาคนเดียว ดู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  ไปด่างไปเฝ้าไปเล่นเล่น จะมาเพื่ออะไร ให้กินไม้ไผ่นะครับผมมาปล่อยกินไม้ไผ่แล้วก็ปล่อยเดินเล่นเดินอะไรเนาะ จะไม่ได้เครียด เพราะคุณหมอบอกว่าให้ออกเดินกำลังกายเนาะเพราะว่าช่วงนี้ อากาศก็เย็นๆนะครับ น้องต้องเดินออกกำลังกายบ้างเนาะ ตาต้องเอามาผูกข้างนอกนะครับตอนนี้ทุกวันนี้ต้องเอามาเล่นข้างนอกนะครับแต่ต้องมีคุณตาอยู่ด้วยนะครับ ถ้าไม่มีคุณตาอยู่ด้วยนี่ก็ ร้องแน่นอนครับแม่แม่ ร้องโวยวายแน่นอน ดู ดูความดื้อ เล่นแล้วนะเล่นไม้ไม่ทันนะครับผม ไม่ทันนะต้นไม้ไผ่เล่นไม้แทน ทุกวันนะครับคุณตาก็จะเอาออกมาเลี้ยงแบบนี้เนาะ แม่แม่แม่ เอฟ ซี อย่าเพิ่งเบื่อเด้อครับผม <laughs> รอคุณตายายหายตายยายหายก่อนเนาะ ครับผม ดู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 จะทิ่มตานะน้องน้องถุง ถุงเอ้ยจะทิ่มตาเนี่ยดูเล่น ดูเล่นทำสิ ดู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  ดู ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะครับฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจกับน้องถุงเงินของเราด้วยนะครับผม สวัสดีครับ